สวัสดีค่ะ พบกับช่องโมเดลเกษตรนะคะ วันนี้น้องเกลจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคุณพ่อเลี่ยม เพื่อขอความรู้จากท่านนะคะ เกี่ยวกับการทำวนเกษตรนะคะ ว่าท่านทำอย่างไรค่ะไปพบกับท่านเลยค่ะ
สวัสดีอยากจะมาขอความรู้กับคุณพ่อนะคะ แล้วก็ ให้คุณพ่อเล่าประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มต้นที่จะมาทำวนเกษตรที่เนี่ยค่ะ ว่าเป็นมายังไงค่ะ รบกวนคุณพ่อเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
เรื่องมันยาวนะ
<laughs> เอาเอาสั้นๆก็ได้ค่ะ
สั้นๆสั้นๆเมื่อปี อพยพมาจากบุรีรัมย์มาอยู่ที่นี่ปีสามศูนย์
ค่ะ
ปีสามศูนย์ก็ทำไร่ข้าวโพดมาเรื่อยซื้อที่แปลงนี้ได้ห้าสิบไร่
อืมค่ะ
แล้วก็ทำไร่ข้าวโพด ห้าสิบไร่ ปลูกข้าวโพดอย่างเดียวบางปีก็ขยันหน่อยก็หว่านถั่วเขียวถั่วเหลืองบ้าง
ค่ะ
และสุดท้ายทำไปทำมาก็ ไม่ต่างกับสมัยที่เคยปลูกมันก็เป็นหนี้อยู่เหมือนเดิม ปีสองพันที่ศูนย์วิจัยยาง
อืม
ผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็จะกันแกมาบรรยายแกมา พูดเรื่อง ประสบการณ์ที่แกเคยทำอะไรมา ก่อนสรุปแกก็เลยบอกว่าเกษตรกรในโง่ไม่รู้จักตนเอง
เป็นยังไง ทำไมอ่ะ
แกก็เลยบอกว่าถ้าอยากจะรู้จักตนเองก็กลับไปทบทวนก็ได้ฟังแกพูดอย่างนี้ก็เลยกลับมาก็เลยลองมานั่งเขียนข้อมูลรายจ่ายปีหนึ่ง
อืมค่ะ
พอสรุปออกมาสองรายการใหญ่ๆ
ค่ะ
คือหมวดจำเป็นกับหมวดต้องการ
อืม
ปรากฏว่าปีสามเก้ารายจ่ายตามความต้องการของชีวิตและครอบครัวเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ที่จำเป็นกับชีวิตเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
และใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำเองได้
อืม
โดยเฉพาะอาหารที่เรากินทุกวันเรื่องผักสวนครัวเนี่ยทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยทำให้เรามีข้อมูลกล้าตัดสินใจเลิกทำไร่เพราะทำไร่ ยังไงก็ไม่พอซื้อกิน
อืม
ก็เลยมาปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกโดยเอาตลาดวังสะพุงตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ <laughs> วังสะพุง
อ่าไม่ไม่นึกถึงตลาดอื่นไกลว่าตัวเองชอบอะไร
ค่ะ
บ้านเราครอบครัวอะไรเอาไปขายแล้วเงินมาซื้อกินอีกแล้วชีวิตนี้จะไม่ทำแล้วจะไม่หาเงินอีกแล้ว
อืม จะไม่หาเงิน
อ่าพอหาเงินมาก็ชีวิตไม่เคยมีเงินเลยมีแต่หนี้
นี่เดี๋ยวนี้
อ่าใช้ที่ดินแปลงเนี้ยตอนมาทำกินใช้ที่ดินแค่สิบสามไร่
เหรอคะ
ตอนทำปลูกพืชเพื่อจะเอาไปขายเนี่ยใช้ที่ดินห้าสิบไร่
อืม
ผลลัพธ์มีแต่หนี้ พอมาใช้ที่ดินแค่สิบสามไร่ทำกิน แค่ทำกับทำให้หนี้หมดได้
สิบสามไร่
อ่าสิบสามไร่แต่ไม่ได้ทำพร้อมกันทั้งสิบสามไร่นะ
ค่ะ
ที่เราเดินเข้ามาจาก ที่ติดถนนนั้นเมื่อก่อนก็จะเป็นที่ที่ดอนคือว่าเป็นที่โคกนั่นแหละ
อ๋อค่ะ
เราก็เริ่มปลูกผักแล้วก็หาบน้ำที่คลองนั่นแหละรดผัก ปลูกไปปลูกมาเอ๊ะกลับมีกินแล้วก็เหลือกินก็ได้แบ่งปัน
ค่ะ
ก็ได้จำหน่ายบ้าง จำหน่ายทีละเล็กทีละน้อยสำคัญที่สุดคือรายได้จากการที่ขายพริกขายผักขายมะละกอเนี่ยเราไม่ได้ต้องไปเอาไปซื้ออะไรเลยแล้วมันก็มันก็เหลือเก็บทุกวัน
เพราะเราปลูกไว้กินอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่และพอสุดท้าย วันหนึ่งเราก็มีสตังค์ไปคืนหนี้ปี เริ่มทำปีสี่สิบ
ค่ะ
ปีสี่สองมีเงินไปคืนหนี้
คือนี่ธกสเหรอคะ
อ่าคืนหนี้ธกสแต่ร้านก็ให้คืนหนี้ธกสปีสี่สอง
ค่ะ
กลับมาก็มีระบบการใช้เงินบ้างโดย
อืม
ปีสี่สองก็เลยเคยให้ให้แม่บ้านเป็น เป็นคนรับผิดชอบเรื่องเงิน
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆคือแต่งตั้งให้แกเป็นรัฐมนตรีคลังของแก แล้วปีสี่สิบมาถึงปีสี่สองรู้สึกเหนื่อยนะเพราะว่าเราเราปลูกผักเราหาบน้ำรด
ค่ะ
ตรงนี้เป็นที่ลุ่มประมาณห้าไร่
ค่ะ
พอถึงฤดูทำนาเราก็ทำนาทำนาปี
อืม
ทำนาดำนะใช้ใช้ควายเลยเริ่มต้นใช้ควายทำนา
ค่ะ ใช้ควาย
ทำนาดำแล้วก็ พอสิ้นปีก็เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเอ๊ะเราก็มีข้าวกินไม่ต้องซื้อ
ค่ะ
เนี่ยเราก็เลยถือว่าเรามาถูกทางแล้ววะ ปลูกผักปลูกหญ้าไอ้ที่เราชอบมากคือส้มตำตำหมกหุงแล้วก็ปลูกมะละกอมันก็จบ
<laughs> ค่ะ
แล้วปลูก พอปีสี่สองมีเงินไปคืนหนี้เอ๊ะข้าวเราก็มีกินทุกปีแต่ว่า สิ่งที่ทำให้เรา นึกถึงอนาคตก็คือถ้าวันหนึ่งเราเฒ่าแก่ชรามา หาบน้ำรดผักทำงานไม่ได้แต่มันยังกินได้อยู่มันยังไม่ตายนี่ทำยังไง
ค่ะ
ก็เลยนึกถึงพระราชดำรัสในหลวงที่เคยฟังผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมพูดถึงเรื่องป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือวนเกษตรนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อค่ะ
พอเราเราเห็นเนื้อหาตรงนั้นเราก็เลยชีวิตเราตอนแก่น่าจะมีความสุข ก็เลยวางแผนชีวิตตัวเองไว้สามช่วงของชีวิตช่วงที่ทำได้กินได้
ค่ะ
อีกช่วงหนึ่งช่วงที่ทำได้น้อยแต่อยากกินดี และช่วงสุดท้ายของชีวิตเกิดมันทำไม่ได้เลยแต่มันยังไม่ตายกินได้อยู่ทำไงเราไม่ใช่ข้าราชการเราไม่มีบำนาญ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรเราควรจะมีบำนาญเป็นของตนเอง
ทำไงคะ ยังไงคะ
อ่าพอเราวางแผนชีวิตไว้สามช่วง
ค่ะ
เราก็ให้ความสำคัญชีวิตตอนแก่ตอนที่ทำอะไรไม่ได้แต่ยังกินได้ยังไม่ตาย
ค่ะ
ก็เลยนึกถึงป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของพระเจ้าอยู่หัวหรือว่านักเกษตรของผู้ใหญ่วิบูลย์ที่พูดถึง
ค่ะ ค่ะ
คือต้นไม้ที่ ความเข้าใจของผู้เรียนง่ายๆคือต้นไม้ที่กินได้ทั้งหลายตั้งแต่กินผลกินยอดกินดอกกินใบกินหัวกินเหง้าเนี่ยคือป่ากินได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนป่าที่สองเนี่ย ปลูกไว้สำหรับซ่อมแซมบ้านทำที่อยู่อาศัยเป็นไม้สำหรับใช้สอย
อ๋อ
พ่อก็เลยคิดว่าไม้พวกนี้น่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นบำนาญ
ค่ะ
ป่าไม้ที่เอาไว้ใช้ใช้สอย หรือเป็นที่ก่อสร้าง
ค่ะ
แล้วป่าที่สามก็คือ ต้นไม้ที่มันโตไวที่หลากหลายชนิดเช่นกระถินยักษ์กระถินเทพาตาคูยักษ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันโตไว อันนี้คือ
อันอันนี้เอาไปทำอะไรคะ
อันนี้คือมาทำเป็นฟืนค่ะ
อ๋อเป็นฟืนเผาถ่าน
เอาเผาถ่านเนี่ยมันก็ได้ประโยชน์สามสามสามอย่างโดยตรงอยู่แล้วใช่ไหม
อ๋อค่ะ
แล้วประโยชน์ที่สี่ถ้ามันมีความรวมสมบูรณ์กลับคืนมามันก็จะได้ความร่มรื่นประโยชน์ที่สี่ก็จะกลับมาเป็นที่อยู่ของนกหนูปูปีกได้
อืมระบบนิเวศก็กลับคืนมา
พอพอดูอ่านระบบนิเวศก็กลับคืนมาพอเราคิดได้เราก็
อ๋อค่ะ
เห็นเนื้อหาเราลงมือทำเลยไงเราไม่ได้แค่ แค่คิด พอคิดว่ามันน่าจะเป็นคำตอบของชีวิตก็ลงมือทำพ่อก็เลยเริ่มปลูกป่าตั้งแต่ปีสี่สอง
ค่ะ อืมแล้วแล้วตอนสมัยก่อนที่พ่อมาอยู่นี่เอ่อพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไร
มันเป็นป่าเป็นเป็นป่าดงดิบ
เป็นป่าดงดิบ
ป่าที่เขากำลังสัมปทานป่าอยู่
อ๋อค่ะ
ซึ่งได้ฟังผู้ใหญ่วิบูลย์พูดให้ฟังว่า เมื่อก่อนป่าผืนนี้เนี่ยตั้งแต่พนมสารคามไปจนชายแดนเขมรเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าป่าพนมสารคาม
อ๋อค่ะ
แกบอกว่ามีประมาณห้าล้านไร่ พอเขาให้สัมปทานป่า จากห้าล้านไร่ก็เหลืออยู่ล้านสองแสนไร่ปัจจุบันเนี่ยนะเขาเรียกว่าป่ารอยต่อห้าจังหวัดที่เราเห็นอยู่ป่าอ่างฤาไนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
เหลือล้านสองแสนไร่ และเดิมคือป่าโค่นป่าทำไร่
ค่ะ
ทำไปทำมามีแต่หนี้ ปีสี่สิบเลิกทำไร่ก็มาปลูกกินใช้เอาปลูกพืชเพื่อชีวิต
ค่ะ
หรือทำหรือทำวนเกษตรเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อมนั่นแหละ
ค่ะ
ทำไปทำมาปีสี่สองก็เริ่มปลูก ปลูกได้สามปีมั้งพอได้สามปี จากที่เตียนโล่งที่เราเคยปลูกผักเราปลูกต้นไม้ตามแปลงผักนึกออกไหมลูก
อืมค่ะ
ปลูกผักไปได้หาบน้ำรดผักด้วยได้รดต้นไม้ด้วย
ค่ะ
พอต้นไม้โต ไม่มีที่ปลูกผักก็เลยมาทำคันรอบนาห้าไร่เนี่ยทำคันใหญ่ๆรอบ
อืม ค่ะ
แล้วก็ให้ให้แม่บ้านแล้วก็ตัวเองก็มาปลูกผัก พอปลูกป่าได้สี่ห้าได้สามสี่ปีกิ่งไม้มาเผาถ่าน อันที่หนึ่งเราลดค่าใช้จ่ายแล้วเลิกใช้แก๊สเลย
ค่ะ
ใช้ถ่านพอใช้ไปใช้มาเกิดขี้เถ้า ก็เอาขี้เถ้ามาทำน้ำยาซักผ้าล้างจานเป็นน้ำยาเป็นอเนกประสงค์
อืม ค่ะค่ะ
นี่แค่กิ่งไม้เนี่ยเราลดค่าใช้จ่ายเรื่องไม่ต้องจ่ายค่าแก๊ส
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายค่าน้ำยาซักผ้าล้างจาน
ค่ะ
และพอกิ่งมันเล็กๆเรามารวมรวมรวมพอมัน พอมันร่วงพอมันพอมันเริ่มแห้งใช่ไหมเราก็ไปสลัดเอาใบสลัดเอากิ่งเล็กๆมาเป็นเชื้อไฟเพื่อเผาถ่าน
ค่ะ อืม
ใบมันมันก็กองขึ้นเยอะกองไปมันเยอะก็เลยลองเอามาหมักไว้ข้างแปลงนา
ค่ะ
พอทำเทือกนาเสร็จก่อนดำนาเนี่ยพ่อก็จะโกยเลิกเลิกใช้ปุ๋ยหมักเลยนะ
ค่ะ
เราก็เอาใบไม้ที่เรามาหมักเนี่ยหว่าน
เอาใบไม้ มาหมักแทน
มาหมักแทนหว่านหว่านเราไม่ต้อง
อ๋อ ค่ะ
หว่านแล้วก็ดับนาก็รอเกี่ยว แต่สิ้นปีมาต้องมาบัก เราก็ตั้งคำถามว่าถ้าเราไม่ต้องหมักทำไง ขนใบไม้ในสวนเนี่ยในสวนป่ามาเทใส่นาเลย เทใส่แปลงนาแล้วก็ไถไถกบ
ค่ะ แล้วแล้วเททีนี้เยอะไหมคะ ประมาณ
เยอะฮะเยอะ
เป็นเป็นตันตัน
ก็ก็เท่าที่เรามีในแปลงที่เราเห็นนั่นแหละลูกเรากวาดเอาแค่นั้นแหละได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
แปลงหนึ่ง อ๋อเท่าที่เรามีค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
พอเรากวาดแล้วก็เฉลี่ยเรามีนาอยู่สี่แปลงสี่สี่ไร่
ค่ะ
ทำเป็นทำเป็นแปลงอยู่สี่แปลง แล้วก็กวาดใบไม้มาก็ก็แบ่งเขาหารเฉลี่ยให้เขาเราเป็นคนหารแปลงนี้มึงเอาไปกี่กระสอบปุ๋ยกี่กระสอบปุ๋ยอะไรเนี่ย
อ่า ค่ะ
แล้วก็ไถกลบแต่สิ้นปีมาต้องกวาดใบไม้มาใส่นา แล้วก็มาหมักแล้วก็ทำแปลงผักปลูกผัก
ค่ะ
เราก็ได้ตั้งคำถามต่อถ้าวันหนึ่งเราหาบน้ำ ขี้เกียจถ้าเราไม่ต้องกวาดใบไม้ มาใส่แปลงนาทำไง ปลูกต้นไม้เลยดีไหมพอคิดได้ก็ปลูกเลย
ปลูก
ก็เลยปลูกต้นไม้ จากนาที่โล่งๆเนี่ยนี่เราก็จะเห็นนะ
อ๋อปลูกตามคะนาเหรอคะ
นาพ่อ ปลูกตามคันนารอบคันนาปลูกหมดแล้วลูกเนี่ยรอบปลูก
อ๋อ แล้วพอใบไม้ร่วงก็คือลงแปลงนาเราเลยใช่ไหมคะอ๋อ
นาลงแปลงนาเลย เราก็เลยไม่ได้กวาดใบไม้มาใส่นาแล้วหกเจ็ดแปดปีแล้ว
ค่ะ
ให้มันร่วงลงใส่เอง
<laughs> โอ้โห
พอถึงเวลาทำนาแล้วก็คาดเอาไปเกลี่ยเกลี่ยไว้แล้วก็ดำนาแล้วก็รอเกี่ยว
อ่า
แล้วก็มีข้าวกินอ่ะอย่างนี้เอง
อืม แล้วแล้วอย่างนี้มันมันไม่ล่มเกินเหรอคะตรง
นะ
หรือแล้วแต่
นะร่มเกินไหม เราสังเกตไหมลูกถ้าเราสังเกตดีๆคนบอกว่าโอ้ยข้าวมันจะออกรวงไหมเนี่ยลองดูดิ ในร่มมันมีรวงไหม
นี่นะคะเป็นคะนา
อ่าอ่าถัดถัดอ่าถัดจากถัดจากต้นไม้ไปเนี่ยดูต้นข้าวดิมันมันต่างกันนะต่างนะถ้าสังเกตนะ
คะนา อืม ใช่ค่ะ
ที่อยู่ใกล้
รู้สึกว่าจะต้นใหญ่ด้วยนะ
ต้นใหญ่รวงดีกว่า
อ่าลงดีแล้วก็สมบูรณ์
คนบอกว่ามันจะไม่มีรวง
ค่ะ
ไม่รู้อ่ะกูทำอย่างนี้มันก็มีรวงมีข้าวให้กินนะ
แสดงว่าหนูว่าน่าจะเกี่ยวกับปุ๋ยใบไม้ที่เราหมักหรือเปล่าคะ
ใช่ใบไม้ที่ร่วงลงอ่ะ
เนาะ ค่ะ
ถ้าเราสังเกตว่าตรงไหนที่มันอยู่ใกล้ต้นไม้เราเนี่ยดูต้นข้าวดิ
ค่ะ
มันจะสูงกว่าถ้าถัดไปดูดิต้นเตี้ยๆนะเราก็จะเห็นชัดเลย
ค่ะ
เนี่ยถ้าอยู่อยู่ใกล้ต้นไม้เนี่ยใบไม้มันร่วงร่วงได้เยอะกว่าเวลาเราคาด
อืม
คาดใบไม้ออกไปไม่เยอะไม่เท่ากับมันอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ
ข้าวอยู่ใกล้ต้นไม้ก็เลยโต
แสดงแสดงว่าไอไอตรงที่อยู่ใกล้ต้นไม้นี่คือเขาได้ปุ๋ยปริมาณมากกว่า
ใช่ได้กินอิ่มนอนอุ่น
นะคะ <laughs> กินอิ่มนอนอุ่น
ได้กินอิ่มนอนอุ่น
ว่าว่าจะออกรวงก่อนด้วยนะ
ใช่
โตเร็ว
แล้วพ่อก็เลยเอ๊ะเนี่ย ก็ปลูกต้นไม้เลย
ค่ะ
ก็เลยไม่ได้กวาดใบไม้มาใส่
คะนานี่อ่ากว้างประมาณกี่เมตรคะพ่อค่ะ
ประมาณสองเมตรอะ เสียดายตอนนั้นน่าจะทำสักแปดเมตรสิบเมตร
<laughs>
ปลูกต้นไม้ได้ฝั่งละสามแถวเลย
อ่าค่ะ
ทำนาน้อยๆก็พอแล้ว แล้วพ่อวางแผนชีวิตที่สามช่วงแหละจะให้ความสำคัญชีวิตตอนแก่
ค่ะ
พอให้ความสำคัญชีวิตตอนแก่พ่อก็เลยเน้นปลูกไม้ที่เป็นบำนาญไม้ใช้สอย
ค่ะ
พ่อถือว่าเป็นไม้บำนาญชีวิตไว้กินตอนแก่
อืมเอาไปทำยังไงอะคะขายตัดขายอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็เลย ก็ เวลาเขาอยากสร้างบ้านเขาก็มาขอซื้อไง
อ๋อค่ะ
เนี่ยเหมือนไม้ที่ปลูกรุ่นแรกปีสี่สองเนี่ยมันบรรลุนิติภาวะแล้วนะยี่สิบปี
<laughs> ยี่สิบปีขายได้แล้ว
เขาก็มาขอซื้อขายได้แล้วแล้วเขามาขอซื้อต้นละสองหมื่นนี่ครับ
อืม โอ้เหรอคะ
แล้วเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ค่ะ
เรายิ่งโหมั่นใจว่า
อย่างอย่างเช่นไม้อะไรมั่งคะพ่อ
ไม้บำนาญพ่อพ่อจะคัดเลือกไม้มาห้าชนิด
ค่ะ
เพราะพ่อเอาไปสร้างบ้านที่อยู่ทุกวันเนี่ยก็เห็นว่าเอ๊ะไม้พวกนี้มันสร้างบ้านได้ก็จะมีตะเคียนยางนามะค่าโมง
อ๋อ ค่ะ
พยุง
อืม
แล้วก็มะฮอกกานี
ค่ะ
ไม้ห้าชนิด ตะเคียนยางนามะค่ามะฮอกพยุงห้าชนิด
ค่ะ
พ่อก็เลยปลูกไม้พวกนี้ไว้ชนิดละพันต้น เป็นบำนาญให้แก่ชีวิตตัวเอง
อืม จำได้ไหมคะมีกี่ต้นหมดป่าเนี่ยห้าพันต้น
ห้าพันต้น เฉพาะไม้บำนาญนะอย่างอื่นไม่ได้รวมนะ
อ๋อค่ะที่ขึ้นเองอีกต่างหาก <laughs> ไม่เกี่ยวกัน
อ่าที่ขึ้นเองต่างหากแล้วก็ไม้ที่กินได้ก็เยอะนะ
อืมค่ะ
เพราะป่าสามอย่างเนี่ยพ่อสะสมพันธุ์ไม้ในสวนออนซอนนี้ประมาณ หกร้อยกว่าชนิด
อ๋อค่ะ
ไม้บำนาญพ่อเนี่ยมี ไม้คือไม้หลักหลักประกันชีวิตเนี่ยคือไม้บำนาญเนี่ยมีห้าชนิดชนิดละพันต้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้มีชนิดละพันต้นนะเพราะปลูกให้สองคนตายายคนละพัน
คนละพัน
วันนั้นสองคนตายายมีไม้บำนาญหมื่นต้น
ไปเที่ยวเมืองนอกสบายเลยนะเนี่ย
โอ้ยสบายสบาย
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็วันหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
ต้นไม้เวลาคนเขาอยากได้เขาก็มาตัดเองเราจะไม่ไม่ไม่เดือดร้อน
อืม ค่ะ
นะครับ
สบายเนาะ
ยิ่งเห็นชัดแล้วตอนไม้รุ่นแรกที่บรรลุนิติภาวะ เราไม่ต้องทำอะไร
ตอบโจทย์แล้วใช่ไหมคะ
คน ตอบโจทย์แล้วเขามาเขาเขามาขอซื้อแล้วก็ตัดเอง
<chuckles>
แล้วเขาก็เหลือกิ่งไว้ให้หนึ่งได้ถ่าน
ค่ะ ค่ะ
สองได้ขี้เถ้า สามได้น้ำส้มควันไม้
อืมค่ะ
ได้สามอย่าง ถ่านเราก็ไปหุงต้ม ใช่ไหมหุงต้มก็มีสะสมขี้เถ้าเยอะแล้วก็เอามาทำน้ำยาซักผ้า
อืม ค่ะ
ส่วนขี้เถ้าที่ ที่มันเกิดขึ้นที่เราเผาถ่านมันจะมีขี้เถ้า แล้วก็สะสมไว้แล้วก็เวลาเราเวลาเราเก็บถ่านถ่านก้อนเล็กๆเราก็เอามารวมกับขี้เถ้า
ค่ะ
ขี้เถ้าที่กับถ่านที่ผสมกันเล็กๆที่ที่อยู่เตาถ่านเราหน้าเตา เวลาปลูกผักเราก็จะเอาไปผสมดินใบไม้ที่เราหมัก
ค่ะ
หลังจากที่พ่อไม่ได้กวาดใบไม้มาใส่นานแล้วเนี่ยพ่อจะกวาดใบไม้หมัก
อืมค่ะ
หมักธรรมชาติเลยนะ
ค่ะ
อ่าหมักแบบง่ายๆพ่อไม่ได้ซับซ้อนใบไม้กวาดมากองแล้วก็เอาดินกลบใบไม้ดินใบไม้ดินเป็นชั้นๆอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ่าแล้วก็ให้อาศัยเทวดาฟ้าดินฝนตกให้มันย่อยสลายข้ามปีพอมันย่อยสลายเนี่ย
<chuckles>
เดือน เดือนหน้าเนี่ยพฤศจิกาเนี่ยพ่อก็จะเอาใบไม้ที่หมักอ่ะ
ค่ะ
อ่าเอาใบไม้ก็ทำทำที่ร่อนไอ้ที่มันร่อนร่อนละเอียดหน่อย
ค่ะ
ไอ้ที่ยังไม่ย่อยเราก็ไปกองรวมหมักต่อ
หมักต่อ
ใช่ไอ้ที่ที่ย่อยแล้วร่อนได้แล้วเนี่ยพ่อก็จะเอาดินใบไม้ที่ย่อยเนี่ย
อืม
ผสมกับขี้เถ้ากับถ่านก้อนเล็กๆใบใบไม้ย่อยเป็นดินสามส่วน
อืมค่ะ
แล้วก็ขี้เถ้ากับถ่านก้อนเล็กๆหนึ่งส่วนเนี่ยสูตรนี้เสถียรเราไม่ต้องไปลองผิดลองถูก
ค่ะ เอาไปใส่แปลงผัก
เอาไปปลูกผักเอาไปถ่ายแปลงผักแล้วไปไปสับทำแปลงผักแล้วก็ไปพรวนเอานี้พวกนี้ใส่
ปลูกผัก แล้ว อืม ค่ะ
แล้วก็ปลูกผัก
แล้ว แล้วพวกหอยทากนี่มีมารบกวนไหมคะ เวลาพ่อปลูกผัก
อ่าไม่ไม่ค่อยมีหรอก
อ๋อ
เพราะพ่อจะใช้น้ำส้มควันไม้ด้วย
อ๋อ ช่วยได้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ไหมแปลงช่วยด้วย
ค่ะ
แล้วเขาได้กลิ่นเขาไม่มา หรือบางปีพ่อก็กลั่นตะไคร้เยอะ
ตะตะไคร้หอม
ตะไคร้หอมตะไคร้หอมพอกลั่นเยอะพอ พอเราแยกน้ำมันกับน้ำกลั่นออกจากกันนะน้ำกลั่นที่ได้จากตะไคร้หอมแล้วก็จะเอาไปใส่ถังไว้ลดไล่แมลงแค่นั้นเอง
อืมค่ะ
ไม่มีอะไรซับซ้อน
โอ้ ธรรมชาติเนาะอยู่แบบง่ายๆนะคะ
ธรรมชาติ อยู่ง่ายๆเนี่ยเพราะเราไม่ได้ทำเพื่อการค้า
ค่ะ
เราทำเพื่อให้เราได้กินแค่พอแล้วแค่นั้นก็พอ
ทำ ททำแค่พออยู่พอกินนะ
ครับเพราะฉะนั้นบ้านเราก็เลยแต่ละปีผักสวนครัวไม่ได้ซื้อโดยเฉพาะพวกหอมกระเทียมแล้วก็ปลูกเอง หอมกระเทียมพริกแปลงผักเราเนี่ย ที่เอาดินใบไม้ผสมกับขี้เถ้า ถ่านปลูกผัก ขนาดกระเทียมกับหอมแดง เก็บเกี่ยวออกมาแล้วนะลูก
ค่ะ
ก็เอาพริกเอามะเขือไปปลูกต่อเลยในแปลง
อ๋อ
แล้วก็แค่รดน้ำแค่นั้นเองประมาณนี้ก็ทำอย่างเงี้ยที่ชีวิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอที่ตรงไหนที่มันเหลือมันเป็นโคกเป็นดอนพ่อก็ปลูกต้นไม้ เหลือไปทำนาแค่นี้พ่อมีทุกข์เพราะว่าเป็นทุกข์เพราะว่าเป็นหนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันหนึ่งเป็นหนี้อันน้องไอ้สองทะเลาะกับครอบครัว
ค่ะ
อันที่สามพอชดชีวิตเมียดิกินเหล้าเนี่ยคือทุกข์เพราะปัญหาสามปัญหา
ค่ะ
แต่พอมาทำอย่างเงี้ยสามปัญหาหมดไปเนี่ย ทุกข์มันน่าจะน้อยลงนะ
แล้วแล้วเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี้พ่อกินเหล้าเหรอคะ
อ่าปีละสองวัน
ปีละสองวัน
วันฝนตกกับวันฝนไม่ตก แล้วสูบบุหรี่แบบประหยัดไฟ
ยังไงคะ ประหยัดไฟ
พยายามต่อมวลไว้ไง
อ๋อต้มมัน <laughs> กลัวมันดับ
จน จนแม่บ้านบอกว่าแค่มึงเลิกแดกหาเหล้าก็เลิกเผาปอดมันก็มีเงินไปใช้หนี้ธกสอย่างเงี้ย <laughs> จริงเลยจริงเลย พอก็เลิกเลิกนั่นแหละเลิก เลิกอบายมุขทั้งหมดปีสี่สิบนั่นแหละ
<laughs> เลิกได้ยังไงคะ
อ่าถ้าไม่เลิกยายตุ๋ยก็เลิกไงในบ้าน
อ๋อ โดนแม่ขู่เลิกแล้วค่ะ
อ่าไม่ไม่ได้ขู่เขาเอาจริงไง
เอาจริง
เขาให้เลือกระหว่าง กินเหล้าเล่นการพนันกับเพื่อน กับอยู่กับครอบครัวจะเลือกเอาอย่างไง
อืมค่ะ
ตอนแรกเราก็ไม่อยากจะอยู่หรอกก็อยู่กับเมียมันอยู่ร้อนนอนทุกข์
<laughs> ทำไมอ่ะ
แต่เผอิญเหมือนเหมือนมีบุญลูกก่อนตัดสินใจถามลูกลูกชายสองคนอุ้ยพง ถ้าพ่อกับแม่เลิกกันเนี่ยหนูจะอยู่กับใคร มันตอบพร้อมกันแบบไม่คิดแล้วอยู่กับแม่ พอลูกตอบอยู่เราก็น้อยใจร้องไห้นะ
ค่ะ
น้อยใจขณะที่เมาเมาเนี่ยร้องไห้ แล้วก็เลย ตัดสินใจเลิกก็ได้วะ
เลิกกับเหล้า
อ่าเลิกเหล้าเลิกเล่นอบายมุขทั้งหมดเลิกเลยลูก
เลิกขาดเลยเหรอคะ
แบบฮะแบบ
หักดิบ
หักดิบเลย
<laughs>
โดยสาบานกับเมียนั่นแหละไม่ได้ไปสาบานกับพระที่วัด
อ๋อค่ะ แล้วเป็นยังไงคะพอหลังจากนั้น
หลังจากนั้น ทรมานอยู่สามเดือนที่ทรมานมากคือเรื่องบุหรี่
ค่ะ
แล้วตอนเย็นเวลากลับเข้าบ้านเพื่อนมันจะตั้งวงรออย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนพ่อเมาปีละสองวันนะเห็นไหมวันฝนตกกับวันฝนไม่ตก
ค่ะ
ทรมานสามเดือนแต่แล้วก็ผ่านมาได้พอผ่านสามเดือนไปแล้วเริ่มเริ่มติดครอบครัวเริ่มอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ลูก มาปลูกผักหาน้ำรดเทคโนโลยีพ่อก็ง่ายๆนะ
ค่ะ
ไม่มีไม่มี ระบบไฟฟ้าประปาอะไรไม่มีไม่มีอะไรไฮเทคอะแค่
พื้นบ้านสมัยโบราณก่อนเราเลยดั้งเดิม
พันโบราณเลยหาบน้ำฝักบัวรดผักเลย
<laughs> อ๋อค่ะ
นั่นแหละ
อืม
มันได้ทำกิจกรรมร่วมกันพ่อแม่ลูก
ค่ะ
ตอนที่หามน้ำรดผักด้วยกันเนี่ย เวลาเมื่อยนั่งปะคนละฟากแปลงผักที่ได้ชื่อสวนนี่นะ
เอ่อสวนออนซอนใช่ไหมคะ
อ่าสวนออนซอนหามน้ำรดผักกับยายตุ๋ยเวลาเมื่อยนั่งคนละฟากแปลงผักได้คุยกันกันหนุงกันหนิงนึกถึงสมัยไปกีบกันใหม่ๆก็มันอ่อนซ่อนชีวิตคนอีสาน
อ๋อค่ะ
ก็เลยชวนยายตุ๋ยทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ตั้งนานทำอะไรด้วยกันให้กำลังใจกันและกัน ใครเหนื่อยก็ให้กำลังใจกันมันมันอ่อนซ่อนชีวิตนึกถึงกีบกันใหม่ๆก็เลยชวนยายตุ๋ยตั้งชื่อสวนออนซอน
ค่ะ ค่ะ
ออนซอนเป็นภาษาอีสานนะลูกแปลว่าชื่นชมแปลว่ายินดีแปลว่ามีความสุข
อ๋อค่ะ
ทำแล้วมันมีความสุข
ค่ะ
ถึงจะเหนื่อยมันก็มีความสุขอาบน้ำรดผัก
ค่ะ
พอพักหายเหนื่อยมันก็มันก็ไม่เหนื่อย แต่มันมีความสุขทางใจได้อยู่ด้วยกันพ่อแม่
ค่ะ แล้วพอหลังจากนั้นก็คือไม่เคยทะเลาะกับแม่อีกเลย
ไม่ทะเลาะ
ไม่ทะเลาะเลยอืม
เมื่อก่อนพอเราก็เลยสรุปได้ว่าที่มันทะเลาะกันเพราะปัญหานั่นแหละ ปัญหาหนี้ปัญหาที่เรา เราทำในสิ่งที่เขาไม่ชอบซึ่งเราไม่เคยถามเขาเลยเขาชอบไหม
<chuckles>
มารู้ตอนหลังว่าเขามึงเลือกเอาระหว่างกูกับเพื่อน <laughs>
<laughs>
เพราะฉะนั้นเราก็โทษเมื่อก่อนก็โทษกันไปกันมานะ
ค่ะ
จนเพื่อนถามมึงมึงชวนกูกินเหล้าทุกวันเลย
<chuckles>
ทำไม มันอยู่บ้านไม่เป็นไรอยู่เว้ย แม่บ้านมันบ่นมันด่า
<chuckles>
หลายคนก็มาถามแม่บ้านทำไมต้องด่าสามีไม่ด่าไงมันการงานไม่ทำแดกหาแต่เหล้าอย่างเงี้ย โทษกันไปโทษกันไม่ไม่ ไม่ยอมรับผิดอ่ะ แต่พอเราสรุปพอเราเลิกได้เนี่ยโอ้เขาก็ไม่แยกรายจ่ายพ่อรายจ่ายลูกรายจ่ายแม่
อ๋อ
แยกเป็นคนละพอสิ้นปีสามเก้าก็สรุป ปรากฏว่ารายจ่ายเราเนี่ย มีแต่เรื่องอบายมุขหมดเลย
<chuckles>
เนี่ยยายตุ๋ยก็เห็นแล้ว
ค่ะ
พอเห็นแกก็รับไม่ได้ไง แล้วก็เลยโทษเลยว่าที่ผ่านมาทั้งหลายทั้งปวงเปิดปัญหาหนี้สินทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันแล้วแต่ที่สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านมีแต่เพราะ เพราะมึงแดกหาเหล้าอย่างเดียวเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
แล้วก่อนจบเลยแกก็ด่าแสบๆเลยนะคำสุดท้ายเนี่ยก่อนจบแค่เลิกแดกหาเหล้าก็เลิกเผาปอดมันก็มีเงินไปใช้หนี้แล้ว
<chuckles>
เลิกได้ไหม เราถามเรา เราก็ไม่ปอบไม่ตอบ เพียงแต่เราต่อรองว่าไม่ต้องเลิกสักทางได้ไหมเขาก็ไม่ยอม
<chuckles>
นั่นแหละเขาก็เลย ถ้าไม่ยอมเขาก็ขอแค่ทะเบียนหย่ากับลูกสองคนกลับไปอยู่บุรีรัมย์
แล้วแล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นพ่อรู้สึกยังไงพ่อรู้สึกยังไงคะตอนตอนที่ว่ากินเหล้าตอนที่ว่าเราเรากินเราเล่นเนี่ยมีความรู้สึกยังไงคะตอนนั้นอะ
พ่อก็เลยตัดสินใจเลิก เหมือนเหมือนเราติดลมบนอ่ะ เพราะเพราะอยู่กับเพื่อนไม่มีความสุขกว่าอยู่กับครอบครัวนึกออกไหมลูก
อ๋อ <chuckles>
กินเหล้าเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนมันมีความสุข
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันอยู่บ้านมันเหมือนอยู่ร้อนนอนทุกข์
เพราะว่าเมียด่าทุกวัน
ก็มันด่าเนี่ยเพราะเราทำสิ่งที่ไม่ดีนั่นแหละแต่เราก็ไม่เคยสรุปเป็นบทเรียนไง
<chuckles> แต่แต่เราไม่ไม่เคยดูตัวเราเองใช่ไหมเออ
ไม่เคยดูตัวเราดูแต่ว่า เมียด่า
ทำไมถึงด่า
ทำไมถึงด่ากูเป็นหัวหน้าครอบครัวอย่างเงี้ยรายการที่ซื้อกินทุกวันเนี่ยลูก
<laughs> ค่ะ
พ่อแยกเป็นสองหมวดนึกออกเนาะ
อืมค่ะ
หมวดที่จำหมวดที่ต้องการ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมวดที่จำเป็นกับชีวิตและครอบครัวนี่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สามารถทำเองได้เนี่ยทำให้พ่อมั่นใจเอ๊ะอันนี้ก็ปลูกได้อันนี้ก็ทำได้ นาก็ทำข้าวได้โอ้ยทำไม ก็นั่นแหละก็ทำให้เราอย่างน้อยเราก็มีข้อมูลแล้วก็ตัดตัดตัดสินใจ
ค่ะ
แล้วปีสี่สิบเนี่ยพ่อคิดแบบ คิดเวลากินเนี่ย สี่คนพ่อแม่ลูกเนี่ยที่ต้องซื้อกินทุกอย่างเนี่ย พ่อคิดแบบถูกมากเลยนะ
ค่ะ
กินคนละสิบห้าบาทต่อมื้อ
อ๋อค่ะ
ถ้าสี่คนก็หกสิบบาทมื้อหนึ่ง
ค่ะ
เพราะเราทำไร่อย่างเดียวเราต้องเอาเงินมาซื้อพวกเหล่านี้กิน วันละสามมื้อ มื้อละหกสิบบาทพ่อคิดแบบถูกมาแล้วมื้อละหกสิบบาทแล้วปีหนึ่งกินกี่มื้อปรากฏว่าปีหนึ่งเรากินพันเก้าสิบห้ามื้อ
ค่ะ
พ่อก็เลยลองเอาหกสิบบาทไปคูณพันเก้าสิบห้ามื้อ โอ้โหมันต้องทำไร่ข้าวโพดให้มีกำไรสุทธิปีละหกหมื่นกว่าบาทจึงจะพอซื้อกินวันละสามมื้อ
พอ
แค่มื้อถูกๆเลย
ค่ะ
ซึ่งที่ผ่านมาแล้วเห็นข้อมูลแล้วมันเป็นไปไม่ได้นั่นแหละที่เป็นข้อมูลหนึ่งที่ทำให้พ่อกล้าตัดสินใจเลิกทำไร่
ค่ะ
แต่พอมาทำกินมันง่ายกว่า
อืม
มันอาจจะลำบากบ้างตอนแรกๆหาบน้ำรดผัก
ค่ะ
พอพริกเป็นลูกแล้วก็โอ้นิดๆหน่อยๆเก็บกินอยากจะกินห้าบาทก็ไปเก็บมาค่าห้าบาทอยากจะกินสามบาทก็ไปเก็บแค่สามบาทไม่ต้องเก็บมาเยอะ
ค่ะ
มีคนมาขอซื้อบางทีก็เก็บเอาเองอย่างเงี้ยนะฮะมันมันสบายกว่า
<chuckles>
ก็เลยทำ ทำไปทำมามันกลับให้มีให้มีกิน
ค่ะ
พอมีกินเหลือกินก็ได้แบ่งปันได้จับดใจบ้าง แล้วสุดท้ายก็มีสตางค์ไปคืนหนี้เอ๊ะ
อืม
สังคมครอบครัวมีความสุข ในสิ่งต่างๆก็ตามมาหลังจากนั้นเป็นต้นมาพ่อจะให้ความสำคัญชีวิต ของครอบครัว
ค่ะ
จะทำอะไรจะทำอะไรก็ปรึกษาแม่บ้านเป็นหลัก คนในบ้านเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเห็นพ้องต้องกันก็ทำถ้าไม่เห็นพ้องขัดแย้งกันเราก็ไปทำอย่างเงี้ยง่ายๆพอทำไมพ่อคิดอย่างนี้
ค่ะ
ทำอย่างนี้เพราะเวลาเวลาคุยร่วมกันเวลาลงมือทำเนี่ย พอไปเจอปัญหามันจะช่วยกัน
ค่ะ
ซึ่งต่างกับเอาตัวเองตัดสินใจนี่เวลาไปทำพอเกิดปัญหาเขาซ้ำเติมเรามันคนละเรื่องเลยนะแต่พอตกลงร่วมกันทำมันพอ
บางบางเรื่องอาจ อ่าบางบางเรื่องอาจจะไม่ถูกต้องเนาะในความคิดของเรา
ใช่ อ่าใช่แต่พอคิดร่วมกันเนี่ยทำไปมันไม่มีอะไรทำแล้วมัน มัน มันสะดวกโยธินหรอกใช่ไหมมันมีอุปสรรคทั้งนั้นแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีปัญหาทั้งนั้นแหละแต่เวลาเราวางแผนร่วมกันเนี่ยเวลาเราทำร่วมกันเนี่ยพอเจอปัญหาเนี่ยมันช่วยกัน
ค่ะ
ประคับประคองให้กำลังใจกันช่วยกันแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่เราทำ
ค่ะ
เหมือนเราหามน้ำรดผักเมื่อยทำไงวะ ปลูกต้นไม้เลยได้ไหมก็ปลูกนะฮะ
อืม
อ่าเราก็คิดถึงตอนหนึ่งว่า เวลาปลูก เราก็ไม่ปรึกษาเราก็ปลูกปลูกอย่างที่เรา พอไปปลูกปุ๊บบางทีเราแม่บ้าน ผู้หญิงในเรื่องเยอะนะ
ค่ะ
เวลาปลูกเขาก็ไม่ชอบจะไม่น่าจะปลูกตรงนี้เลยแล้วบางทีเราก็ต้องย้ายอย่างเงี้ยลูก
อ่าค่ะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นเป็นต้นมาจะทำอะไรพ่อก็ปรึกษาอันนี้ปลูกตรงไหนนั่นปลูกตรงไหนโอ้ยมันง่ายเรามาช่วยกัน
ถามก่อน <chuckles> อืม
ประมาณนี้
ครอบครัวก็อบอุ่นมีความสุขขึ้นนะคะ
ครอบครัวกับโอ้มีความสุข
อืม
ครอบครัวก็มีความสุขนี่ก็หมดนี่เลย เขาก็ถามว่า อะไรที่ พ่อคิดว่าสำเร็จที่สุดในชีวิต
ค่ะ
จากสามปัญหา หนี้ สังคมครอบครัวและก็สุขภาพ
ค่ะ
พ่อก็ สังคมครอบครัวว่า ภาคภูมิใจมากที่สุดคือเมียเลิกด่าเว้ย แค่นี้เรามีความสุข
แล้วสุขภาพนี่ตั้งแต่ปลูกป่ามานี่คือแบบเคยป่วยอะไรบ้างไหมคะ
พอจนไม่มีไม่มีโรคประจำตัวเพื่อนๆรุ่นเดียวกันโอ้กินยาความดันเบาหวานทุก วันหมอนัดนั่นแหละ
อืม
พ่อไม่มียาไม่มีโรคประจำตนสุขภาพก็แข็ง
สะพายเป็นกระสอบอะเนาะ
อ่าพ่อก็แข็งแรง
ค่ะ
แล้วเพื่อนที่เมาด้วยกันก็ตายหมดแล้ว
อ๋อ
อ่าพ่อก็ยังโชคดีได้มารับเงินเดือนเนี่ยห้าหกปีแล้วนะเนี่ยปีที่หก
เงินเดือนอะไรคะ
เงินเดือนสวไง
อ๋อสูงวัย
อ่าสูงวัยเนี่ยหกสิบห้าขวบกว่าแล้ว
โอ้แต่หน้ายังเด็กอยู่เลยนะคะ
ประมาณนี้
ค่ะ อ่ะสุดท้ายอยากให้คุณพ่อช่วย อ่าชี้แนะสำหรับคนรุ่นใหม่หน่อยค่ะ
คนรุ่นใหม่เนี่ยพ่อ ใครเวลาใครมาถามพ่อไม่สามารถไปบอกใครให้ทำอะไรได้เพียงแต่แลกเปลี่ยนว่าพ่อทำอย่างนี้นะ
ค่ะ
พ่อมาปลูกอยู่ปลูกกินนะแล้วก็ปลูกป่านะและก็ทำให้พ่อมีความสุขและที่สำคัญที่สุดคือปลูกป่าเนี่ย ปลูกครั้งเดียวมันเก็บกินตลอดชาติ
ค่ะ บางคนไม่เข้าใจเขาบอกว่าปลูกป่าแล้วจะได้อะไร
โอ้ยป่าไปดูเนื้อหาป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของพระเจ้าอยู่หัว ต้นไม้ที่กินได้หลากหลายชนิดคือป่าที่กินได้ตั้งแต่กินผลกินยอดกินดอกกินใบกินหัวกินเหง้า
ค่ะ
เป็นทั้งอาหารและยาป่าที่กินได้ ป่าที่สองเนี่ยเป็นบำนาญชีวิตของเกษตรกรเลย ไว้กินตอนแก่ ป่าที่สามเนี่ยโตไว เราก็ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องเตาแก๊สได้เลยอย่างเงี้ย ไปทำได้แค่นี้พอแล้ว
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดอะไรที่ที่เราซื้อซื้อบ่อยซื้อซ้ำซื้อบ่อยซื้อซ้ำเนี่ยลองคิดทำเองเนี่ย เหมือนที่บ้านพ่อเนี่ยของใช้ตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยพ่อแหลมฟางเนี่ย
อืม
ก็อยู่ในป่าที่กินได้ใช่ไหมเป็นสมุนไพรเนี่ยปลูกครั้งเดียวลูกทุกวันแค่แค่แค่ตัดมาแปรรูปแค่นั้นเอง
อ่าค่ะ แล้วรายได้หลักทุกวันนี้พ่อมาจากไหนคะ
อ่าพ่อก็จะบอกเสมอว่ารายได้หลักพ่อคือ ห้าเรื่องที่พ่อไม่ต้องจ่าย เรื่องที่หนึ่ง พ่อไม่ต้องซื้อข้าวกิน
ค่ะ
แล้วก็ขายบ้าง เรื่องที่สองพ่อไม่ต้องซื้อกับข้าว แล้วก็ขายบ้างยกตัวอย่างเช่นหน่อไม้ก็ถือว่าเป็นกับข้าวนะ
ค่ะ
อ่าอย่างเช่นผักสวนครัวพริกมะกอกพวกนี้ก็ถือว่าผักสวนครัวนะ
ค่ะ
แล้วคนอีสานชอบ มากก็คือตำบักหุ่งส้มตำอันนี้พ่อก็ต้องซื้อ
ค่ะ
เรื่องที่สามของใช้ แชมพูสบู่ยาสระผมน้ำยาซักผ้าล้างจานพ่อก็ไม่ต้องซื้อ ราคาจำหน่ายบ้าง
ค่ะ
เรื่องที่สี่ดูแลสุขภาพเบื้องต้นเนี่ย เป็นปวดหัวปวดท้องไม่สบายพ่อก็ใช้พวกสมุนไพรที่อยู่ในป่าพ่อ ถ้าไม่สาหัสสาหัสยังไม่ไปหาหมอ
อืม ค่ะ
บางคนก็มีปัญหาอย่างเราเขาก็มาขอขอซื้อบ้างแบ่งบ้าง
ค่ะ
เรื่องที่ห้าซึ่งพ่อก็สรุปว่าเกษตรกรไม่ควรซื้อปุ๋ยซื้อยาเลย ใบไม้เราก็จบละ
ค่ะ
แล้วยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงพ่อไม่ใช้
อืมค่ะ
ให้มันอยู่ด้วยกันนี่แหละแมลง เพราะแมลงมีทั้งเพื่อนเรามีทั้งศัตรูเรา
ค่ะ
พ่อก็เลย จากห้าเรื่องนะ วันนั้นพ่อทำเรื่องไม่ต้องซื้อห้าเรื่อง ถามว่ารายได้มาจากไหนมาจากห้าเรื่องนี้แหละ
อืมค่ะ
มีแต่มีแต่ปลา
เลี้ยงปลาในคลองเลยค่ะ
ปลาในคลองกับที่บ่อบ้าง
คลอง ค่ะ
เมื่อก่อนเลี้ยงแล้วก็จับขายพอตอนหลังมาก็เลิกจับปลาปล่อยธรรมชาติ พอเราพอมีกำลังที่จะซื้อแล้วไม่ ก็เลยไม่ไม่เลี้ยงเลิกเลี้ยง
ค่ะ
พ่อก็เลยสรุปได้เป็นความรู้สามอย่างอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่หนึ่งพ่อได้ได้ทำในสิ่งที่รู้
ค่ะ
อันที่สองทำในสิ่งที่ชอบ
ค่ะ
และอันที่สามเนี่ย ทำครั้งเดียวปลูกครั้งเดียว เก็บกินอย่างเดียว
อืม
พอนึกถึงตอนทำไร่ข้าวโพดโอ้โหกูทำในสิ่งที่ไม่รู้ ไม่ชอบ ปลูกแล้วปลูกอีก ตรงข้ามเลย นะถามว่าให้ไปดายหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้ากลางไร่มันไร่ข้าวโพดแดดร้อนนี่ชอบไหมไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แต่ต้องทำแล้วถามว่าปลูกข้าวโพด
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรที่อยากทำเพราะว่าอยากได้เงินเยอะๆใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
พออยากได้เงินเยอะๆนะ อ่าเรื่องอันที่สองทำในสิ่งที่ไม่รู้ถามว่าปลูกข้าวโพดปีนี้ปีหน้าเขาจะซื้อกิโลเท่าไหร่รู้ไหมไม่รู้
ไม่รู้
และอันที่สาม ถึงเวลาก็ปลูก ปลูกทุกปี ทำในสิ่งที่ไม่ชอบไม่รู้ และก็ปลูกแล้วปลูกอีกพอมาปลูกป่าทำในสิ่งที่รู้รู้ว่าปลูกอะไรแล้วก็ชอบปลูกอะไรแล้วปลูกแล้วมันใช้ประโยชน์อะไรรู้
ค่ะ
และที่สามเนี่ยปลูกครั้งเดียวเก็บกินตลอดชาติ
อืมค่ะ
ง่ายกว่าเยอะไหม
ง่ายค่ะ
เพราะฉะนั้นพ่อมีสตังค์ไม่ได้เพราะซื้อที่ปลูกป่าหมดแล้วในนี้ปลูกได้ไปสี่สามสี่แปลง แปลงเนี้ยรวมทั้งนาห้าไร่สิบสามไร่แปลงที่สองที่อยู่ตรงข้ามแปดไร่ออนซอนสองเนี่ยสิบหกไร่อีกแปลงหนึ่งสิบสี่ไร่
อืม แบบนี้ก็คือ เหมือน เหมือนเอาเงินไปลงทุนซื้อที่แล้วก็ปลูกป่า
ใช่
และป่าก็คือกำไรในอนาคตของเรา
โอ้ปะ พ่อ พ่อคิดสลัดแต่แล้วไม่ ซื้อกองทุนอะไรไม่เท่ากับซื้อดินก็ปลูกต้นไม้
ค่ะวันนี้ก็ขอรบกวนคุณพ่อแค่นี้ก่อนนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ